เกิดอะไรขึ้นกับทองคำ ทองคำเป็นขาขึ้นแล้วหรือยัง วันนี้เราก็มาเจอกับแอดมินมิวนะคะ จากเพจ Thailand Fx Warrior ค่ะ เดี๋ยวมิวก็จะมาพากันไปดูเหตุผลกันนะคะ ว่าทำไมทองคำถึงขึ้นเมื่อวานนะคะ หลักๆแล้วในส่วนตัวความคิดเห็นของมิวเนี่ย มิวคิดว่าทองคำเนี่ยน่าจะขึ้นมาจากแรงส่งจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ เหมือนมิวเคยอ่านข่าวไปเนาะว่าตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐหรือว่าที่เราเรียกกันว่า stimulus package เนี่ย ทางเดโมแครตเนี่ยเขาเคย ยื่นเสนอร่างนะคะ ก็คือขอไปที่ 900,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ส่วนฝั่งริพับลิกันหรือว่าฝั่งทรัมป์เนี่ยเขาขอไปที่ 500,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพื่อจะเอาเงินตรงนี้มากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็จ่ายบางส่วนให้กับคนตกงานนะคะ แล้วก็กระตุ้นผ่านนโยบายทางการคลังหรือ ด้านต่างๆนะคะ ทีเนี้ย เมื่อนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงเนาะแล้วก็เป็นแรงหนุนของทองคำด้วยค่ะ แต่ว่าหลักๆแล้วตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ แต่มิวคิดว่าตามข่าวที่มิวเคยอ่านมาเนี่ยคือเขาน่าจะอนุมัติภายในวันที่ 11 ธันวาคมนะคะ เพราะว่าเคยมีข่าวออกมาว่าถ้าเขาไม่ผ่านร่างมตินะคะไม่ผ่านร่างสภามติเนี่ยภายในวันที่ 11 ธันวาคมนะคะ ตัวรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเสี่ยงที่จะถูกชัตดาวน์มากๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำขึ้นมานะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีปัจจัยทางด้านการเมืองด้วยค่ะ คือเมื่อการเมืองไม่นิ่งนะคะ นักลงทุนเขาก็กังวลเนาะก็ยกย้ายเงินไปเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ก็คือทองคำนั่นเองนะคะ คือเมื่อวานนี้นะคะสหรัฐเนี่ยเขาประกาศคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่จีน 14 ชาตินะคะ โดยอ้างประเด็นเรื่องการเมืองเกี่ยวกับฮ่องกง ทีนี้เจ้าหน้าที่จีน 14 ชาติที่เขาประกาศคว่ำบาตรนะคะ ก็เป็นสมาชิกสภาประชาชนแห่งชาติจีนทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าจีนเนี่ยเขามีนโยบายว่ากำหนดให้ว่าสมาชิกผู้แทนราษฎรของฮ่องกงเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ภักดีต่อชาติ ซึ่งชาติในที่นี้ก็หมายถึงชาติจีนเนาะ ก็เลยทำให้ฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยเขาไม่พอใจลาออก แล้วก็จีนเนี่ยเขายังให้อำนาจด้วยนะคะ ก็คือถ้าใครเนี่ยมองแล้วดูไม่รักชาติเนี่ยก็สามารถไล่ออกได้เลย ไม่ต้องผ่านการพิจารณาของศาลด้วยนะคะก็นั่นแหละค่ะ ก็ทางอเมริกาก็เลยเข้ามาแทรกแซงการเมืองด้านนี้นะคะ แล้วก็แบน 14 รายนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดความกังวลนะคะ เพราะว่ามันตึงเครียดทางด้านการเมืองระหว่างประเทศเหลือเกินนะคะ นักลงทุนทุกท่านก็เลยโยกเงินเข้าไปสู่ในสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ แล้วนอกจากทองคำนะคะ เมื่อวานที่ดีดปรับตัวขึ้นมาสูงถึงราคาไฮเมื่อวานน่าจะอยู่ที่ 1,870 นะคะ ก็ยังมีอีกสกุลเงินหนึ่งก็คือสกุลเงินปอนด์เนาะเนี่ยก็มองว่าเมื่อวานเนี่ยปอนด์เนี่ยก็ ผันผวนค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าดูใน time frame 1ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานเนี่ยทำ pattern V shape เรียบร้อยนะคะ คือตัวปอนด์เองเนี่ยเขาก็มีปัจจัยที่กดดันเขาก็อยู่ หรือก็คือเรื่องBrexit นะคะ คือ Brexit เนี่ยตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้ แล้วก็พูดคุยกันทางโทรศัพท์นะคะ ก็คือนายกบริสจอนสันของฝั่งสหราชอาณาจักรเนี่ยคุยกับทางฝั่งยูโรโซนนะคะ ก็ตกลงกันไปได้ 2 ครั้งนะคะ ก็เลยตอนนี้นายบริสจอนสันเนี่ยเขากำลังบินไปกรุงบรัสเซลส์นะคะ เพื่อจะตกลงในครั้งสุดท้ายเกี่ยวกับดีลครั้งนี้นะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าน่าจะตกลงกันได้ใน ประมาณบ่ายของวันจันทร์นะคะ นี่ไง น่าจะเริ่มกันตกลงนะคะ เริ่มตกลงกัน <laughs> บ่ายวันจันทร์นะคะ ซึ่งปัญหาที่เขาจะตกลงกันก็มีอยู่ทั้งหมด 3 ประเด็นนะคะ มีทั้งเรื่องการประมง เรื่องสิทธิการค้าต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเขตแดนด้วยนะคะ เพราะว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาประกอบไปด้วย 4 ประเทศเนาะ ก็มีเวลส์ไอร์แลนด์เหนือ สกอตแลนด์ แล้วก็อังกฤษนะคะ ก็คือเขาน่าจะตกลงกันเรื่องประเด็นของไอร์แลนด์ด้วยนะคะ เพราะว่าไอร์แลนด์เนี่ยมีไอร์แลนด์เหนือกับไอร์แลนด์ใต้ด้วยนะคะ ก็จะมี 3 ประเด็นหลักๆ ที่เขาจะตกลงกัน ก็คาดว่าก็น่าจะทำให้ตัวสกุลเงินปอนด์นะคะ ผันผวนวันนี้น่าจะผันผวนหนักกว่าเดิมนะคะ จากที่มิวดูเนี่ยก็ถ้าเปิด time frame day เนาะ คือมิวดูแล้วเขาติดแนวต้านโซนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1.344 นะคะ โดยนี้ โดยประมาณนะคะ ก็ตอนนี้ก็ปรับตัวลงมา วันนี้เป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน วันนี้มิวก็คาดว่าน่าจะลงไปอีกนะคะ เพราะว่า ถ้ามันยังไม่คลี่คลายแล้วก็ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ย แล้วก็ถ้าอังกฤษ พยายามที่จะออกโดยแบบ no deal จริงๆนะคะ ก็อาจจะส่งผลระหว่างการค้านะคะ เพราะว่าอังกฤษเขาก็มีการทำธุรกรรมทางการค้ากับทางยุโรปเยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้คนอังกฤษตกงานเยอะด้วยนะคะ นั่นนะคะ ก็มองว่าน่าจะลงไปอีกสำหรับ time frame 1ชั่วโมงนะคะ ถ้าให้แนะนำนะคะ ก็มิวก็รอว่าราคาเนี่ย ต้องปรับตัวสูงขึ้นมาถึงแนวต้านนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะ 1.340 นะคะ แล้วเราค่อยเข้า sell น่าจะดีกว่า นะคะ ก็เข้า sell ก็ถ้าใกล้ๆก็ปิด low ของเมื่อวานก่อนก็ได้นะคะ ที่ราคาอยู่ที่ประมาณ 1.325 นะคะ ก็ปิด low ประมาณนี้นะคะ แล้วนอกจากข่าวทองคำแล้วก็ข่าว Brexit นะคะ ก็ยังมีข่าววัคซีนเนาะ เดี๋ยวมิขออ่านข่าววัคซีนก่อนจะไปวิเคราะห์ทองก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วทองเนี่ยมิก็มองว่าเขาน่าจะขึ้นต่อได้เนาะสำหรับทองคำเนี่ย งั้นก็วิเคราะห์เลยละกันมิก็มองว่าตอนนี้เขาอยู่ในโซนของ แนวต้านนะคะ ในอดีตเนี่ยมันเคย sideway อยู่แถบนี้นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยอันนี้ time frame 4ชั่วโมงนะคะ ปรับตัวขึ้นมาเหนือMA 50 เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ส่วน Sto เนี่ยก็ดู overbought มากๆเลย ก็แต่ให้เดานะคะ น่าจะขึ้นต่อไปได้อีก ก็ขึ้นหน้าต่อน่าจะประมาณนี้ อยู่ที่ราคา 1,807 1,879 1,879 ถึง 1,880 นะคะ ก่อนที่จะปรับตัวลงมา เช่นเดียวกันค่ะมิวก็แนะนำว่าเดี๋ยวถ้าเขาลงมา test จุดเดิมที่เขาเบรกขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ 1,860 นะคะ เราค่อยเข้า buy น่าจะดีกว่า นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่สวยกว่านั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายก่อนจากกันวันนี้นะคะ วันนี้ก็มาเจอสั้นๆเนาะแล้วก็อัปเดตเฉพาะข่าวสำคัญนะคะ ก็คือข่าววัคซีนค่ะ ตอนนี้องค์การ FDA นะคะ หรือว่าอย.ของฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะอนุมัติวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ที่ทำร่วมกับ BioNTech นะคะ ซึ่งแนวโน้มที่จะอนุมัติเนี่ยก็ภายในอาทิตย์นี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการประชุมกัน วันพฤหัสนะคะ แล้วก็พฤหัสหรือศุกร์เนี่ยก็น่าจะอนุมัติได้แน่นอนนะคะ แล้วก็หลังจากอนุมัติแล้วประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ ก็นำวัคซีนนั้นไปฉีดได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยก็เริ่มจะรับไม่ไหวแล้วนะคะหมอพยาบาลก็งานหนักล้นมือนะคะ FDA เขาก็เลยต้องเร่งในการอนุมัติวัคซีนนะคะ เพื่อจะเอามาใช้ได้ จริงๆ ให้เร็วเร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการอัปเดต วัคซีนของบริษัทต่างๆนะคะไฟเซอร์เนี่ยก็ที่บอกว่ารอ Final Approve เนาะโมเดอร์นาก็เช่นกันนะคะ แต่ว่าไฟเซอร์นี่น่าจะได้อนุมัติก่อนนะคะโมเดอร์นานี่ก็ยื่นเอกสารไปกับ FDA หรือว่าองค์การอาหารและยาของอเมริกาเรียบร้อยแล้วรอ Final Approve เช่นกันนะคะ ส่วนแอสตราเซเนกาเนี่ยก็ test phase 3มาแล้ว แต่ว่าน่าจะกำลังตรวจสอบผลอยู่นะคะ แต่ข่าวดีก็ไฟเซอร์กับโมเดอร์นานี่น่าจะได้ก่อนนะคะ ส่วนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันบริษัทนี้ก็ พัฒนาวัคซีนเช่นกันนะคะกำลัง test phase 3อยู่ ส่วนโนวาแม็กเนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติจีนนะคะพัฒนาวัคซีนสัญชาติจีน ตอนนี้ยังไม่ได้ test phase 3นะคะ ก็ สองบริษัทนี้ก็น่าสนใจนะคะอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ stimulus ก็เป็นประเด็นในการผลักดันราคาทองคำนะคะ หนุนราคาทองคำส่วนวัคซีนนะคะก็เป็น ข่าวที่กดดันราคาทองคำนะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่เขาขึ้นมาตอนนี้เขาอาจจะรอ ปลายสัปดาห์นี้ในการ ข่าวอนุมัติวัคซีนของ FDA นะคะ แล้วก็ตกราคาลงมาหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ย ระวังข่าวแล้วก็ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้น่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวว่างเดี๋ยวมิวจะจัดทำวิดีโอวิเคราะห์กราฟ แล้วก็วิดีโอเล่าข่าวสั้นๆ แบบนี้มาให้เรื่อยๆนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ